ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของปู่เทพนะคะงวดที่ผ่านมาบอก 87 นะคะ 87 เม็ดเดียวนะคะ FC มีใครโชคดีบ้างนะคะ วันนี้เดินทางมานะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ว่าตัวเลขของปู่เทพนะคะ วันนี้จะปล่อยให้กับ FC นะคะ เป็นตัวไหนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ไปค่ะ FC เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ
นี่นี่กระดาษนี่กระดาษขาวๆว่างข้างหน้า
กระดาษใหญ่บ่ครับ
เอาเป็นแผ่นได้นะกระดานเลยเอาไปไว้เราบอก
ฟังเอานะคะ FC บางทีมันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ
มีอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เออนั่นละกระดาษเลยครับ
อ๋อเพื่อนบ้าน
ให้ให้ปูเพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้าน นี่นี่นี่ของแท้กระดานน่ะเอายิบยิบไป
เอาเอานี่เอาแผ่นใหญ่ๆ
เอาหนึ่งคนลบแล้วเอา
เอาเขียนใส่กระดานใหม่ก็ได้เอาเอาเป็นเพื่อนบ้าน อันนี้เราวันจันทร์ที่ยี่สิบหกวันจันทร์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
รอ
ยี่สิบหกเดือนห้าหกแปด
เวทนานังสิทธิกัมมัง
วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 วันจันทร์
จงบังเกิด ยากตานังโหตุจงบังเกิด พุทธทานังอำนาจวาสนาจงบังเกิดแห่งแก้วมณีโชติอำนาจวาสนา ยากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธจงบังเกิดด้วยเถิดเวทนานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธเวทนานังสิทธิกัมมังมหาธโมจงบังเกิด เป็นอินพรหมยมราชอำนาจวาสนามหาพุทโธด้วยเถิด
เออเพื่อนบ้าน
ชูแล้วอันนี้เพื่อนบ้านนะครับ
โชว์แล้วครับ ครับโชว์แล้วครับเพื่อนบ้าน
วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะครับ
วันจันทร์นะครับวันจันทร์
เพื่อน
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองหกสิบสองเจ็ดสิบสองหกสิบสองหกเจ็ดสองลูก
วันจันทร์
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
หวยลาวนะครับหวยลาว
เพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชม
ลาวนะครับสปปลาว7262 แล้วก็ 672
วันจันทร์วันจันทร์ที่ยี่สิบ
วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะครับ
ของแท้ของแท้
ได้ทั่วหนาหรือยังลูก
ชัดเจน
ได้แล้วครับ
เจริญสุขเจริญบุญบันดาล บุญใดกรรมใดที่มนุษย์พึงปรารถนาบุญใดกรรมใดที่มนุษย์อริยเมตไตรแห่งบุญกุศล ถ้าบุญบังเกิดขอให้เจ้าจงอริยเมตไตรด้วยปัญญาเลิศ ให้บังเกิดเป็นคณะสนให้บังเกิดเป็นคณาทิตจิตตะดวงวิญญาณสังขารแห่งโชคลาภบุญบารมี จงสู่อริยเมตไตรมหายานมนุษย์โลกเลยเถิดสาธุ สาธุ สาธุเอา
เอาบานนี้ เพื่อนบ้านนะครับวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 วันจันทร์ที่ 26 เทพเสียงสวรรค์หรือว่าปู่เทพศรีสะเกษนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่หนึ่งก็
เพื่อนบ้านก็ได้ครับใหญ่กว่า
สี่ศูนย์ห้าห้าแปดชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมขอบคุณครับอาหมุนมาแล้วเห็นเป็นไร
แคปแคปนะครับ
นี่นะครับผม
นี่ครับผมเอาสแคปนะครับ
อ่าใครจะแคปแคปเลยนะครับนี่คือเป็นโทรปู่เทพนะครับปู่เทพเมืองศรีสะเกษหรือว่าปู่ เทพ เสียงสวรรค์นะครับ
เจ็ดหก
ศูนย์แปดสองแปดหกสี่ศูนย์ห้าห้าแปด
ศูนย์เจ็ดหกห้าหนึ่งนะครับ
แปดสองแปดสี่ศูนย์ห้าห้าแปดตัวปู่เทพนะครับ
ใครจะติดต่อมามีเวลาเปิดปิดไหมครับปู่
ว่าถามอะไรปู่ลูก
ปู่
เวลาโทรได้ถึงกี่โมงกี่โมงครับผม
กี่โมงครับ มีเวลาปิดเปิดโทรศัพท์ไหมครับ
มี
หรือตลอด 24
หาลูกเขาจะรับสายแทนลูก
โอ้รับได้ยี่สิบสี่
ได้ทุกยี่สิบสี่ลูก
ครับแต่ตัวเลขปู่ให้ไปแล้วนะครับ FC เบอร์โทรก็ขอให้แล้วนะ
เสียงสวรรค์ให้แล้ว
ครบทุกอย่าง
ผมว่าไม่สะใจนะมันสะเทือนทั้งโลก
จะเอาดังๆอีกรอบ
ต้องเอาสะเทือนให้ทั้งโลกโอ้โห
อ๋อสะเทือนทั้งโลก
เสียงจะหมดแล้ว
ไอ้พองพองทำมานี่บ้างลูก
ไม่ได้ยินบอกแต่ฟังชัดๆบอก
ผมผมอยากฟังชัดๆเขาไปฟัง ผมหลงทางเลยปู่มันเนี่ย ผม
ผมหลงทาง
เกือบสามร้อยกิโลเลยผมหลงทางมาเนี่ย
บุญยฤทธิ์เสียดายมาบ่ท่านเนาะ
ครับ
เพิ่นเล่นกันผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่เพิ่นมามาขอบุญบันดาลนั่นถือเพิ่นสิถวายคนละล้านสองสามล้านเพิ่นว่า
มันนี่เจ๊ตังจะเป็น
ให้มันแล้ว
พี่น้องมันขยายบ่ได้นะคะ FC
ครับ
ผู้เทพก็เลยลืมลืม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแอดจะไลฟ์สดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่บ่เป็นหยังมาทีหลังก็ได้คือเก่าแต่หมู่เจ้าบ่ได้คนหลาย คนหลายมันก็มีค่าเสมอเหมือนลาผู้เทพยังนั่งอยู่นี่อยู่
ยังไงคือเก่าเนาะ
คือเก่าลูกคือเก่า
ได้ได้มาที่หลังกับบ่เป็นหยังดังทั่วประเทศภาคอีสานครับผม
เก้างวดสิดังอยู่นี่สิดีอยู่นี่แหล้วลูกเก้างวดอะ
ทั่วประเทศภาคอีสาน
สิบอกไกลสายสินางอยู่นี่ซอยเหลือมนุษย์โลก ซอยเฮ็ดซอยสั่งคอยเพี้ยนอยู่นี่ละลูก
ครับ
คุณว่าขอเสียงสวรรค์อีกเทื่อนึงแน่ตัวเลขว่าสั่นโอ้
ส่งท้าย FC
ส่งถ่าย FC ทุกคนเนาะ
เลขใหญ่เฮาบ่ลูก
ครับเลขใหญ่ครับผม
เลขใหญ่กับบ่มีหยังอันอยากได้ก็คือศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหกห้าหนึ่งเจ็ดหกห้าหนึ่งบ้านพี่เมืองน้อง มีเจ็ดสิบสองกับหกสิบสองหกเจ็ดสองลูก มีเท่านี้แหละฝาก FC ฝากผู้ดีผู้ให้ด้วยสติและปัญญา ขอให้เจ้าจงได้นำพาแสงสว่างด้วยอริยเมตไตรมายาน ด้วยคุณงามความดีแก้วมณีโชติจงลงองค์ทุกประการเถิดสาธุ
สาธุที่มานะครับผมศูนย์เจ็ดหกกับห้าหนึ่ง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเท่านั้น แล้วก็ใครโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับ ร่วมทำบุญทำทาน
สร้างพระใหญ่
สร้างองค์พระองค์พระตรงนี้คืออะไรครับปู่
หลวงพ่อสมปรารถนาลูก
สมปรารถนานะครับ ช่วยกับปู่เทพนะครับเสียงสวรรค์ของเรานะครับท้ายนี้แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะให้ปู่อวยพรให้กับ FC กับลูกหลานที่ชมผ่านทางโซเชียลทั้งหมดเลยครับปู่ครับ
สิทธิกำลังอาราธนาพรใดเป็นพรอันประเสริฐพรใดเป็นมิตรปังมหาชาติกำเนิด ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์เทพไทยเทวานาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จงเบิกฟ้าเบิกดินคุ้มกสิณเจ้าแห่งอาญาเมตไตรมหายานมนุษย์โลกทั้งหลายภาวนาให้ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนาขอให้เจ้าจงสติด้วยวิริยะมหายานไว้คงทนและคงมั่นให้เจ้าได้บังเกิดเป็นแก้วสรณะมหาพุทโธเฮงๆรวยๆปังๆลูกสาธุ
สาธุเอา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะของปู่เทพ เสียงสวรรค์นะคะสำหรับตัวเลข 076 076 นะคะ แล้วก็ 51นะคะ FC สำหรับรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2568 นะคะใครเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ ขอให้โชคดี มีโชคลาภขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ